เรื่อง กลับบ้านศรีฐาน ในช่วงที่จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่ฟั่น ในพรรษาที่7ขณะที่อยู่ที่ถ้ำขาม ได้ทราบข่าวจากบ้านศรีฐานว่า โยมบิดาป่วยหนักและเสียชีวิตลง แต่กว่าโทรเลข จะเดินทางไปถึง เวลาก็ล่วงเลยไปกว่า1 สัปดาห์ พระพวง จึงได้กราบลาหลวงปู่ฟั่น กลับบ้านศรีฐาน เพื่อบำเพ็ญกุศลให้โยมบิดา แต่เมื่อกลับถึงบ้านศรีฐาน พระพวงได้อยู่ดูแลจัดงานศพของโยมบิดาจนเรียบร้อย ระหว่างนั้นเอง พระอาจารย์บุญช่วย เจ้าอาวาสวัดบ้านศรีฐาน ในขณะที่กำลังบูรณะอุโบสถที่วัดอยู่ ด้วยความกตัญญูรู้คุณ ที่ท่านได้เคยสั่งสอนอบรมมา พระพวงจึงอยู่ช่วยงานพระอาจารย์บุญช่วย เพื่อจะได้บูรณะอุโบสถให้แล้วเสร็จ หลังจากที่อยู่ช่วยบูรณะพระอุโบสถ ได้ประมาณ1 เดือน พระอาจารย์บุญช่วย ก็อาพาธด้วยโรคชรา พระพวง ก็ได้อยู่ดูแลท่าน แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น มีแต่ทรุดกับทรุด จนกระทั่งมรณภาพ ในอีก1 เดือนต่อมา วัดบ้านศรีฐาน ได้ขาดพระผู้ใหญ่ ที่เป็นที่พึ่งของญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ชาวบ้าน จึงได้พร้อมใจกันนิมนต์ ให้พระพวง อยู่จำพรรษาต่อไป หลวงตาพวงเล่าให้ฟังว่า
ได้พิจารณาแล้วว่าญาติโยมทั้งหลายไม่มีที่พึ่ง เพราะไม่มีพระผู้ใหญ่อยู่จำพรรษาเลย ก็เลยตัดสินใจจำพรรษาที่วัดบ้านศรีฐานในเวลาต่อมา ในช่วงใกล้ๆเข้าพรรษาในปีนั้น ก็ได้กลับไปลาหลวงปู่ฟั่นที่สกลนคร จริงๆแล้วหลวงปู่ฟั่นท่านก็ไม่อยากให้มา เพราะหลวงตาเป็นกำลังสำคัญในการรับภาระหน้าที่ต่างๆ โดยเฉพาะการก่อสร้างวัดถ้ำขาม ซึ่งขณะนั้น กำลังเกณฑ์สามเณรและชาวบ้านช่วยกันสร้าง จึงจำเป็นต้องมีคนคอยดูแล แต่ด้วยจำเป็น หลวงปู่ฟั่นก็ได้อนุญาตให้กลับมาจำพรรษา อยู่ที่วัดบ้านศรีฐานในความประสงค์
นับจากนั้นหลวงตาพวง ได้จำพรรษาอยู่ที่จังหวัดยโสธรตลอดมา ช่วงเวลากว่า 10 พรรษา ที่พระพวง ได้พัฒนาวัดบ้านศรีฐาน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน จนกระทั่ง ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครู ฐานานุกรมที่ราชทินนาม หรือพระครูใบดีกาพวงสุขินทริโย สาธุ